ไม่รอดครับ ประเดิมเที่ยวแรกโดยเจ้าร็อกกี้ครับ จมเรียบร้อย อย่าดิ้นวะ ครับ กราบสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เบกดัมซิ่งครับ อย่าดิ้น อย่าดิ้น <coughs> ประเดิมเที่ยวแรกก็จมเลยครับ ร็อกกี้อินดี้สายจวด <laughs> ประเดิมเที่ยวแรกจมเลย จมทุกที ถ้าไม่จมนี่ไม่ใช่ร็อกกี้อินดี้สายจวดนะทุกคน <laughs> อ้าว พี่ไทยเป็นไรอ่ะ พัดแพ้ จุดจบร็อกกี้ครับ มียุบ แต่เรายืนอยู่ตรงนี้นะพี่น้อง ซูมเอา มีจม มีจม เออ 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 ไหวไม่ไหว เออ ถ้าไม่จมไม่ติดนี่ไม่ใช่ร็อกกี้อินดี้ครับ <laughs> รอดไหมตรงเนี้ย เออ ไปแล้วเสี่ยบอยครับ จะรอดหรือว่าจะร่วง <laughs> ยุบมาพี่ มันอมน้ำเลย ปล่อยไปแล้ว ผมว่าไม่รอดว่ะ ผมว่าไม่รอดว่ะ ยุบแล้วอะ ขนาดรถเปล่ายังยุบอ่ะ รถแรงประจำทีมงานมาดูหน่อยดิ จะรอดด้วยจะร่วงเนี่ย ฮะ
ไม้ทิ่มน้ำ ไม้เต็มเลยอะ อะไร ไม้
ถามความรู้สึกหน่อยจะรอดไหม
ฮะ
จะรอดไหม
โอ้ไม่กลัวหรอกทางไอ้เนี่ย
เอ๊ะไม่กลัวคอยดู คอยดู จะคอยดูนะ ขนุนจอดจอด หมดเยอะแค่วะ ไป ลุ้นครับลุ้นลุ้นลุ้น เอ้ โอ้โห ไม่ได้แดกเสียบอยหรอก สู้เขาไว้เปล่า ฮะสู้เขาไว้เปล่า ประเดิมเที่ยวแรกรอดเจอดันตูดเลยบอกแล้ว ถ้างานไหน ถ้าเจองานไหนถ้าไม่จมอ่ะไม่ใช่ร็อกกี้อินดี้ครับจมทุกงานครับ <laughs> เอาเต็มแล้ว เออ ดันตูดเลยพี่ หมด หมด วิ่งในกลางนาเลยครับเทในกลางนานี่แหละทุกคน มาเสียบอย สลับกันวิ่งครับ โอ้มดแดงเยอะมากเลย มดแดงก็เยอะครับ ไปยืนตรงนู้นไม่ได้นะครับทุกคน ต้องขออภัยครับ มดแดงเยอะ ถอดธงมาแล้ว ไป ค่อนข้างจะใส่เยอะไม่ได้ครับ มุด เรียบร้อย โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ